ริมคลองแสนแสบมีศูนย์เด็กเล็กที่ไม่ใช่แค่ที่เรียนหนังสือ แต่เป็นพื้นที่ให้เด็กๆเติบโต ท่ามกลางชีวิตในเมืองที่เร่งรีบ
น้องเหรอตอนนี้มีประมาณร้อยเก้าคน น้อยนะ แต่ก่อนนี้ร้อยแปดสิบเนี่ยพื้นที่แค่นี้ร้อยแปดสิบคน
เด็กบางคนโตมากับการเล่นน้ำในคลองแสนแสบ แม้น้ำจะไม่ใส หรือจะมีกลิ่นไปบ้าง แต่นั่นก็คือสนามเด็กเล่นของพวกเขา ที่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุก สัตว์เลื้อยคลานที่มาพร้อมฝน งูตัวเล็กๆที่เลื้อยออกมาจากคลอง ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสิ่งมีชีวิตอีกแบบ เด็กๆมองมันด้วยแววตาอยากรู้อยากเห็นมากกว่าความกลัว เสียงรบกวนอย่างเสียงรถ เสียงเรือที่ได้ยินทั้งวัน ไม่มีช่วงเวลาเงียบ แต่เด็กที่นี่ก็ชินไปกับมัน เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของทุกวันไปแล้ว
เมื่อประมาณสองเดือนที่ฝุ่นเยอะๆ ก็มีแบบไม่สบายกันบ้างน้ำแสบตาครูก็แสบตา นั่งอยู่น้ำตาไหลแสบตา
มลพิษทางอากาศ ฝุ่นควันที่ทำให้แสบตา และคัดจมูกบ้างในบางวัน เป็นฝุ่นที่ไม่เคยหายไป
ตอนนี้ชาวบ้านก็ขยับขยับเข้ามา ใช่
พื้นที่ที่จำกัดที่แคบลงทุกปี ตึกสูงที่เติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ที่วิ่งเล่นค่อยๆลดน้อยลง แต่เด็กๆก็ยังหามุมเล็กๆสำหรับวิ่งเล่นและเติบโตได้เหมือนเดิม คำถามไม่ใช่ว่าทำไมพวกเขาถึงชินได้ แต่คือเราจะทำให้โลกดีกว่านี้ เพื่อไม่ให้พวกเขาต้องชินกับสิ่งที่ไม่ควรจะเป็นได้หรือยัง